อ่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกม CSGO อีกแล้ว นะครับน่าเป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับอ่าเออเป็นไงคลิปที่สามนะครับต่อจากคลิปเมื่อวาน นะคลิปนี้ก็มาต่อจากเมื่อวานก็เป็นเท่าไหร่วะจากสิบ จากสี่สิบสี่ต่อสิบเอ็ดนะครับเออไปเรามาลุยกันเลยนะอยู่กับผมเลี่ยงคนเดิมนะครับก็ต่อจากเมื่อวานอย่างเดิมเป๊ะๆแน่เป็นไง อ่าอึ้งสิมึงอึ้ง แน่ ตกใจหน่อยเซ่ แน่แน่อู้
อุ้ยตกใจ
ไอ้สัตว์ไม่ต้องมาแบบนี้ก็ได้ แท็กนายมันเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงปืนกันแบบนี้
อ่ะ
มันเปลี่ยนเสียงกันกูจำได้ จำได้มันต้องเปลี่ยนเสียง วางไหน
โอเค
แหมเก็บหมดแล้วเป็นไงนะครับรอบนี้มาตัวเต็งตัวเต็ม ตัวเต็งตัวเต็ม เอ้ยไอ้ปืน กูกดทิ้ง กูกดไปทิ้งกูเสือกกดทิ้งปืนไอ้สัส แหมแท็กนายกูซื้อใหม่เลยเสียเบี้ยอีกแล้ว โธ่ แหมไปไหนดี
ไป เอ
กูโกมีแล้วสัตว์ นะครับ แน่เก็บไปแล้วตัวหนึ่งนะครับแน่ เนี่ยเกือบโดนเพื่อนยิง
มิดหนึ่งตัว
ไอสัตว์เก็บปืนหาพ่อ ไอ้เหี้ยเดินเดินโดนเก็บปืนเฉยไอสัตว์
โอ้โหว้าว
แหม มาดูอมเพียงเขาเล่นกันนะครับน่า เอ เค แหม เอ เค สี่เจ็ดแน่ไม่ต้องโยกหน้าแน่ไม่มีใครดูมึงหรอกไอสัตว์เห็นมึงแล้วปิดคลิปเลยเหี้ย
กินเลย
ชิบหาย ชิบหายรอเล่นรอเล่นนะจุ๊บจุ๊บไง ไอ้เหี้ยปืนโคตรสวยอ่ะ แหมสีน้ำเงินแหมเอาเคมีมาเขียนใช่ไหมกูรู้เลย ปากกาเคมีที่ขาย
เฮ้ยพี่มาเขียนคิดได้ไงวะ
แหม ยากจนไอสัตว์แหมไม่มีตังค์ย้อมสี แหม เอาปืนเคมีมาดิ ปืนเคมีแหม โอ้โหแม่งเคมีเคมีสีหลอกแล้วด้วย ดูดูสีลอกสีลอกเออ
ของเมื่อสองล้านปีก่อน
ไอสัตว์ เออ
รับประทานไข่กันด้วยนะครับ
อู้ตรงนี้ไม่มี ไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์นึกว่ามันจะตายเอตายแล้ว
รัด เอดอกเอ้ย
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดกระสุนหมดไอ้เหี้ยดูไอ้ดูท่าตายดิ แหมสุดยอดเลยแหม กลับไปดูคลิปได้เลยท่าตายเป็นยังไง ป้า เอ็ม วี พี
โคตรจะเท่
เอาไอ้นั้นไหมเออไม่เป็นไม่เป็นไรมึงใช้ เอ เค นี่
ไม่เอาโอเคไม่ได้เขียนก่อน
อือ แลก เอ เค กูไหม
โอ้โหคุกกี้โอ้โหร้อนมาก
ซื้อปืนอะไรดีว่าปืนนี้ต่อเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อซื้อคิดบูวี
ไอสัตว์ไม่ใช่พีบี
อ๋อโทษโทษโทษผิดงาน
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย ทำอะไรสัตว์ What the fucking cheese
แหมนั่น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 แหม
ไอ้เหี้ยเกือบตายกูไอ้สัตว์เลือดเหลือสามพัน
แหม
ระเบิดแฟดโอ้ไม่
มาถึงบอมเอแล้วอีดอก
อุ้ยสองตัวไอ้สัตว์
ยาวตัวนึงอ้าว
สองตัวสองตัว
ทำไมทำเงี้ย
สองตัวสองตัว
บอมดับอีดอก อุ้ยอุ้ยไหนวะเอาหลัง
นี่ไปสู้มันสู้มัน
เบื่อพวกเกย์ว่ะเฮียตุ๋ยได้
สู้มันดิสู้มันสู้มัน
Go to die
อย่ามึงไปตายซะ fuck off fuck off
Blue and yellow go to die
แน่
because I'm playing
fuck off แปลว่าไปตายซะอ่ะนะ ไม่รู้ได้มาจากใครนะ
หยาบคายหยาบคายเกินไป เราต้องสุภาพเพื่อนๆ
อ่า <laughs> กด to die
you know
<laughs> ไปตายซะ แง่ ดูพูดนะครับแน่เป็นคำพูดที่สุดยอดมากเลยนะ
โอ้ไปตายซะ
<laughs> แง่
โอ้ยกูขี้เกียจละไอ้หน้านี้
<laughs> มาแล้วอีควายยิงมันยิงยิงเออมันตายแล้วอีควาย เอา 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 <laughs> หลังประตูยิงไปเลยยิงทะลุประตูดิไอ้สัตว์ ทะลุประตูยิงเป็นเปล่าไอ้สัตว์ป๊อตเหรอป๊อตเหรอ
ลั่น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 โอ้
กูบอกให้ยิงทะลุประตูไอ้สัตว์แม่ไม่ยิง ตายอื้ออื้อ แน่ไหนแปลว่ากลางคืน
อีดอก
<laughs> ไอสัตว์ น่ะโอเคนะครับตังเราพอที่จะซื้อปืนเออ เอ ดับเบิลยู พี ในการมาเล่นในแมตช์แบบนี้นะครับ
ไอ้เชี่ยนี่ก็เล่นแต่ออฟโอ้ย
แหมเสือก
เอาสามคน
ไอ้เหี้ย
โอ้ดูสูงอ๋อมีคนเหยียบหัว เหยียบไปแล้วนะ
โอเค มันไป บี หนึ่งตัวเองแหม
โอเค very good
อย่า
โอ้ยมันติด
อย่ายิงกู อย่ายิงกูกูไม่มึงยิงกูไม่มึงยิงเออนี่คือคำสั่ง กูห้ามกูห้าม
อ๋อเหรอ
เออ อุ้ยเฮีย
เดี๋ยวกูช่วยเพื่อนเดี๋ยวกูช่วย เฮ้ย ควันกันมึงก็ได้รถเหรอ
อะไรเหรอ ฮะ
โยนควันใส่มึงเอ้ยหลังมาตัวนึง
เลือดลดไงก็
เออ
ก็ปา
โยนควันใส่
ก็ปาระเบิดเลือดลดกัน
โอ้ย
อ้าวกูยิงได้ไงวะไอ้เหี้ยแม่งยิงทะลุท่อ
เฮ้ย เฮ้ยตัวนี้อยู่หลัง
ฮะ
นี่อยู่ยาวอ้อมบ้านเราเมื่อกี้
อ้อมบ้านเรา อ้อมบ้านเรา
วางไหนวะวางบีเพื่อนวางบี
กูรู้ กูรู้
ไปบีดิเดี๋ยวมันก็ไปบีนะว่า
กูรู้กูรู้ อ่า มัน safe หรือเปล่า
ในได้แหละ
ไม่ safe แล้วแหละ
ตูม
win ต่อไปนะครับถ้าเราเออได้นะครับก็ชนะเลยนะรู้สึกถ้าจะไม่ผิดใช่ไหม สิบหก win นะ
ผมไม่รู้
แน่ถ้าเราได้สิบหก win ก็คือเกมเราชนะนะ นะครับ มันไม่สามารถชนะได้อีกนะ
จริงเหรอครับ
บางทีมันอาจจะพลิกเกมก็ได้เออ
เหรอ
เผ็ดเลยสัตว์เผ็ด
โอ้เผ็ดมากไหมอ่ะ
พริก
เอากี่ดอก
แม่ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเนี่ยเกมสุดท้ายนะครับ win สุดท้ายอ่า อี พี นี้อาจจะสั้นนิดนึงนะเดี๋ยวเราเราไปเล่น deathmatch ให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอเคไหม deathmatch สิบนาที
โอเคโอเค
โอ้ยกินบอกแล้ว
อุ้ยอุ้ย win สุดท้ายกูก็ตาย ตลอดเลย ไอ้เหี้ยเลย
โอ้นายปากมากเลยเพื่อนรู้ไหม
แอบนั่นเสียงมิกกี้เมาส์นะฮะแอบคนพากย์มิกกี้เมาส์อยู่นี่เอง แอบสวัสดีมิกกี้เมาส์
โอ้สวัสดี
แอบเห็นไหมมิกกี้เมาส์ไหนมึงเรียกบ้านมาดิ มันพูดว่าอะไรวะ
ลืมแล้วไม่ได้ฟังนาน
ไอ้สุด อ๋อเออสัตว์แหมมิกกี้เมาส์ตัวจริงก็มาอยู่นี่แล้วนะครับแน่
สวัสดีครับผม
ใคร ใครสนใจอยากเป็นแฟนมิกกี้เมาส์ก็เออมาติดต่อได้นะที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง
โอ้มองแบบ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ศูนย์หกหนึ่งสองสามสี่
โอ้ยไม่ดีด้วยโคตรดีใจเลย
โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็
ว้าว โอ้ได้ปืนด้วย
สำหรับคลิปนี้กูจะปิดคลิปแล้วเหรอเนี่ยไอ้สัตว์เบียดแม่ แหมลืมไปว่ามี deathmatch อีกนี่เกือบลืมเกือบลืมไม่ได้ไม่ได้แหมเราเล่นอันนี้นะครับดู อี เอ็กซ์ พี ให้ดีนะครับอ่ามันบวกมากแค่ไหนนะเล่นตั้งกี่ win วะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด win นะครับรวมทั้งหมดแน่ แน่ แน่เราไม่สามารถออกจากเกมก่อนได้นะครับถ้าเกิดเราออกออกจากเกมนะครับเราจะมีสิทธิ์โดนแบนนะครับแหมให้มันออกเองแบบนี้นะโอเคเอาเพียงปรับเป็น deathmatch
โอเคครับผม
เออ นะครับแน่ โอเคนะครับได้เริ่มเกมไปยังเออ deathmatch แล้ว มึงปรับยังเนี่ยอ๋อปรับแล้วโอเค
เอาแล้วครับผมจังหวะนี้เราจะมาทำการเล่นได้เหมือนกัน
เออไปเลย ไอ้เหี้ยกูไม่เอาด่านนี้กูไม่รู้ทาง
รถไฟ
ไอ้สัตว์กูไม่รู้ทาง ชิบหาย
มีทางได้ไงมันมีรางรถไฟมีแต่รางไม่มีทางบ้าเปล่า
มันมีรางมีรางเป็นทางไอ้สัตว์
เหรอ มันมีรางไงรางก่อนว่าจะแพ้
เออ ไอ้สัตว์ แง่ เล่นไม่เป็นก็เอาออฟมานะครับแน่ ปืนที่เล่นไม่เป็น แล้วก็ด่านที่เล่นไม่เป็น อุ้ยตกใจ อย่ายิงกูแบบนั้นสิ อย่ายิงกูแบบนั้นสิมีตัวไหมไม่มีแล้วใครเกิดแถวนี้ ใครเกิดแถวนี้ แสดงตัวมาแสดงตัวกูบอกให้แสดงตัวกูได้ยินเสียงมึงเกิดอยู่เนี่ยอ๋อเพื่อนตัวเอง
โคตรจะโง่
เออแถวนี้ต้องมีคนเกิดนะเราได้ยินเสียงการเกิดของตัวละคร
โอ้เกาะแตก
นั่นไงกูตายเลยสัตว์ เนี่ยเราเล่นปืนนี้ดูมั่งอ่ะ <laughs> เอาเมจิกมาอ้าว อ้าวนี่เอาเมจิกมาทา
โอ้โห ตายอีกแล้ว
เมจิกมาทานะครับเป็นไงปืนเมจิกเท่ไหมล่ะสัตว์ ตายยังเอ่ยตายแล้วแน่เลย เออชิบันยอตะดะตะดะดา เอ deathmatch นี้ก็เหมือนกับ อี พี แรกนะครับก็เล่นตายเกิดตายเกิด ตายเกิดตายเกิดไม่ได้เหมือนแข่งขันนะครับนะ มา เป็นที่อะไรสัตว์เจ็ดแม่ โอ้อีดอก ไอ้เฮียแม่งกดกดเพลินกดคุยเพลิน แม่อันนี้ปืนอะไรเอ่ย พูดเฮียอะไรสัตว์เจ็ดแม่พูดภาษาไทยบ้างนี่กูจะได้แจมเฮีย ชิงฉองพ่อมึงไงควาย กูพูดภาษาไทยไม่ใช่พูดภาษาจีนอีหน้าหีมึงจะล้อเลียนกูมึงก็ล้อเลียนให้ถูกนะอีหน้าหียัดแม่
ตายแล้ว
เอ๋เป็นไง <laughs> ที่จาก
ที่ชองที่ชองอ่ะ
เอ้ากูยิงเพื่อนตัวเองทำไม <laughs> ตกใจแม่ใครยิงข้างหลังกูก็ยิงยิงไปเลยเพื่อนตัวเองไอ้สัตว์ เนี่ยล้อเลียนก็ล้อเลียนผิดไอ้สัตว์จิงสองจิงสองกูไม่ใช่คนจีน ไอ้อีดอก แม่กูตายอีกแล้วแม่งไม่ใช่ตายกับตัวที่กูยิงด้วยกัน
Boleh je eh.
คนอื่นเขามาเสือก
Sebab perang hati ni.
แน่ไม่ชอบคนเสือกแน่ ไง ใครขึ้นมาได้
I want to sex.
ไอสัตว์ จุ๊บแม่ไม่มีใคร จุ๊บแม่ไม่มีใคร
กู sex with me.
จุ๊บ ไม่มี
Kita main giga.
จุ๊บไม่มี เออ
Hmm, habis.
หยีพ่อมึงไงควาย อู้หัวแตกหัวแตกอื้อหัวแตกอมเพียงอยู่ทีมดูทีมกูเออทีมดูพ่อแม่ยิงไก่ไก่ตายสัตว์
กูยิงมึงไม่ตายวะ
เอาไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ลาก่อนเพื่อน
ไม่เอาทางนี้ไปไม่ได้ลืมแน่กูบอกแล้วกูไม่รู้ทางนะแน
กูกูเลยมั่วย เจอก็ยิง
นี่มึงเอาไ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 งวะเอาไงเอาไงวะเอาไง แม่เจอห้องน้ำอีกแล้วไก่จ๋า ปืนที่กูไม่ชอบเนี่ยดูการยิงการยิง เฮ้ยกูได้ด้วยเว้ยกูยิงได้ เอาเอากูลืมเปลี่ยนปืนไอ้สัสมาปืนนี้กูไม่ได้ลองทีแหมได้ปืนมาใหม่ยังไม่ลองเลย ปืนลายสวยไหมแหมมีลูกกระโหลกด้วยน่ะน่ารักฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งกระดิ่งแมว แน่ตกใจสิมึงยิงกูไอ้สัตว์แน่
จริงเหรอครับ
<laughs> เสียงไก่ร้องไม่โคตรน่ารักเลยสัตว์ แน่นะ
นี่ผ่อนคลายแล้ว
อืออือเป็นไงไอ้สัตว์เจอกูเป็นไงเหี้ยแม่งกูตายเลยสัตว์แน่ เอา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 ไงวะเอาเอาไงวะเนี่ยเอาไงวะเอาไงวะเอาไงวะเหี้ยตายยิงซ้ำแม่งเงี้ย
ผมไม่ตายแล้วอ่ะเสียใจ
นี่ตอนนี้อ๋อตอนนี้ไปไม่ได้ กระโดด professional แน่เป็นไงเฟี้ยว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  อื้ออื้อไอสัตว์กูยิงมันก่อนแต่กูตายนั่นแม่ ไงปืนลูกซองอีกแล้วมาเล่นเล่นไม่ได้ปืนใหม่ลองเล่นดูหน่อย ไม่ได้เล่นทีเมื่อกี้ได้ยิงแค่นัดเดียวแล้วเสือกว่าวอีกด้วย แน่ แถวนี้ต้องมีสักตัวสิ ใช่หรือเปล่า มันต้องมี แหมเพื่อนเราเองแหละมันแฮ อู้ลูกซองยิงระยะไกลสัตว์เป็นไงโดนด้วยเออโดนพื้นไอ้สัตว์ เออ อุ้ยอุ้ยไม่ช็อตไม่ช็อตขอโทษครับขอไป เออโอเคหายแล้วหายยัง หายยังหายแล้วใช่ไหม
อ่าหายแล้ว
โอเค
Boleh dengar boleh.
อุเลอุเลอุเลผู้มึงไอ้สุด
Beza banyak beza.
เออเป็นไง เออด่าฝรั่งเออฝรั่งก็ล้อเลียนกูกลับแน่ไอ้ควย แน่เราเล่นแบบนี้ไม่หรอยนะครับเพราะว่าเราอยู่กับ
Macam beza kau dengan aku C S lah.
ผมเพียง
Oh!
โอ้พ่อมึงไง ไอ้กล้วย แน่
Apakah aku main sniper?
อืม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 ใครเอ่ยจ้าเอ๋ใครเอ่ย ใครเอ่ยใครเอ่ยจ้าเอ๋จ้าเอ๋หน่อยจ้าเอ๋หน่อย มามาจ้าเอ๋กันหน่อย
Tak orang main.
ใครยิง อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ออฟกี่คนมากี่คนกูเอาหมดเอาเพื่อนแย่ง เออ
อุ้ย
อุ้ยไอสัตว์แม่เข้ามาเข้ามาแบบอืมผ่านหน้าจอ จึ๊บจึ๊บทางไหนเอ่ยทางนี้หรือเปล่า
บอกว่ามีแต่ล้าง
เอาไงวะเอาไงวะ
Ya Allah, bagilah aku jalan cepat.
กูก็บอกว่ามีแต่ทางเออนี่
มีแต่ล้าง
รางมันเป็นทางเออ เอาไงวะจะเถียงกูไหม
เขียนไม่ออก
นี่ยิงเสือกไม่ตายไม่ตายอีก ยิงไม่ตายเหรอ
เออ
ยิงยิงไม่ตายใช่ไหมเออยิงปืนพกแล้วเพื่อนแย่งยิงอีกแหม อุ้ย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 นั่นไงกูว่าแล้วต้องโดนข้างหลัง แน่กูได้ยินเสียงมาจากข้างหลังนะ แล้วกูก็จะเออคือเกือบตายเกือบตายไม่จริงไอ้สัตว์แหมกูพูดเล่น
โอ้จริงเหรอ โอ้
แหม ไง นี่เอาว้าว
โอ้โอ้นี่นะ
ทำไมเสือกไม่โดน เอาไงเอาไงเอาไง
I'm playing Pokemon Go
เอาสัตว์ แหม แหมทิ้งปืน
ว้าวติดอันดับด้วย
ทิ้งไม่ได้ โอเคนะครับอ่ะกูติดกูไม่ติดเหรอวะเอ้าทำไมกูไม่ติดแหมสิบเก้าตัวแสดงว่าห้องนี้โหดนะครับดู
ไม่ตายวะ
เอ็ก พี อี เอ็ก พี นะครับจาก
มึงมึงกากมึงกากเกิน
จากแมตช์แข่งขันกับเดธแมตช์นะครับแน่เป็นไง อี เอ็ก พี นะครับ สุดยอดมากนะครับอ่ะเดี๋ยวออก
ออกเลยครับแบบนี้
ออกออกออก แน่โอเคนะครับสำหรับเออคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้อาจจะสั้นกว่าคลิปที่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นเอ่อมาสุดท้ายพอดีในคลิปที่แล้วนะครับนะแล้วก็ เอ่อได้เล่นไปเล่นเสริมมาให้แล้วใน Deathmatch นะครับนะและสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนั่นเองนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอ้หน้าบ้านเต็มเลย
ไอสัตว์กูปลูกพริกไอสัตว์ <laughs> กูไม่ปลูกตะไคร้เออไอสัตว์แม่ เออเดี๋ยวกูเอามาสับเลยนะอ่าจะได้สับตะไคร้เยอะๆเออเป็นไงเล่นมุกอะไรวะไอเหี้ยไปดีกว่าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ